สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มา ตามต่อแนวทางเลขลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมแปดกันยายนครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ตั้งหลักสิบหลักหน่วยไว้กับเขา ที่ เจ็ดหนึ่งครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ มาเบิ่งไปนำกันครับผมแล้วก็มาที่เลข กันเพิ่นสี่เจ็ดเจ็ดครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องครับ สี่เจ็ดเจ็ด เอา อาจจะเป็นตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะจะได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพี่ประกาย นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาพี่ประกายงวดวันที่แปดกันยายนหกสิบหกกันเลยครับ พี่ประกายครับ
โอ้
สวัสดีครับผมครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม
สวัสดีค่ะเจ้ามาเสีย จ้าเอาโอ้ยขอโทษขอไปเธอ เอฟ ซี จอเลขแวมันไปจังไดว่าต่ำเล่า <laughs> ต่ำหน้าต่ำหลัง
ครับ
โอ้ยเนาะอันเลขมันซ้นกันเก้ากับเจ็ด
ครับผม
ไปเลือกเอาเก้าแต่ว่าให้ไประวังไว้สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
ผัดผัดแต่เจ็ดมาเก้าหลุดยังบอกแล้วตัวที่วิ่ง
ครับผม
มันเลือกบ่ถือแล้วมันเด่นมันส้นเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ครับผม
หลานจะว่าอันบันนี้บอกว่าสิได้กลับบ้านวันนี้ไปไอ้ช่วงบ่ายหมอก็มาเจาะเลือดอัน ไอ้ เกลือแร่พวกโพแทสเซียมเพิ่นต่ำอ๋อตอนเช้ามาบ่บ่ได้กลับแหม
โอ้ครับผม
เออบ่ได้กลับบัดนี้สงสัยอยู่ว่าว่าว่าสิได้กลับเนาะก็ลงคลิปไปแล้ว ออกเบอร์ห้องบ่ว่าสี่หนึ่งเจ็ดอ๋ออีหลี สิบเจ็ดโอ้
โอ
ยว่าจะดอก
้
เออบ่ได้เมื่ออยู่ต่อพุ่นแล้วที่กลัวพุ่นบัดนี้
ครับผม
เออนั่นแหละโอ้ยมันจะดอกเพราะว่าเขาลงคลิปไปแล้วเด้บัดนี้ช่วงบ่ายก็มาจอเตรียมตัวกลับบ้านเด้เออ
ออกเบอร์ห้อง ครับ
พอได้กลับบ้านนี่เลขเล่าออกซ้ำเบอร์ห้องโอ้ยเก่าออกอยู่กูเบอร์สี่หนึ่งเจ็ดออกกันเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เอาเอาไม่ เอฟ ซี ก็ได้โอ้ยจะมานะโอ้ยมันบ่ถือบ่หยังกะพิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ได้โหเพิ่นตามอันยี่สิบห้าประตูมันออกตัวกลับแหม
แม่นครับผมเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออเพิ่นไปตัดเอาแต่ว่าผู้บ่มักกับพานเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะว่ามันสิออกจังใดแต่แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรไง
ครับ
เออถ้าบ่มักก็ไปตามอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นหางเดียวอีหยังไปก็ว่าไปเนาะบ่ได้ว่ากันนะพอเฮ็ดไปตามสูตรเลขมันเด่นเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเออเฮาก็
ครับเป็น เป็นไปตามสูตรครับผมครับ
เออเฮ็ดไปตามสูตรแล้วก็จับไปตามสูตรเฮาก็ส้นไปตามสูตรเลขบนคือกันห้ากับเก้ามันส้นเก้าบัดนี้อีกสูตรนึงก็ส้นเจ็ดก็เลยว่าถ้าถ้าเก้าบ่มาคือเจ็ดมา
ครับ
เออก็เลยให้กันสี่เจ็ดเจ็ดบัดนี้มันเป็นหนึ่งบัดนี้มาขามโอ้ยแทนที่กันออกกันเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งยังสิถือเนาะ
แม่นครับผม
เออ โอ้ยว่าจันดอกน้ำกับบ่ทันเนาะตามลาว่ามื้อนี้อย่าอย่าให้พลาดมื้อนี้กัน <laughs> เอายกมาเบิดเลยหลักหน่วยบน
ครับผม
ทีนี้บ่งวดนี้ส้นตัวเดียวแกนๆ
โอ้
บ่บ่มีลังเลวันทอบนนี่คันบนนี้กระโดดไปตัวนี่คือมาแน่นอนล่ะยกมาเบิดเลยหลักหน่วยบน
ครับผม
เอาให้วิ่งวิ่งตัวเดียวเลยลูดตัวเดียวส้นตัวเดียวพร้อมเลขบนนะ
ครับ โอ้งนนี่ส้นครับผม
แม่นเอาตัวนี้ละยกมาเบิดสิซื้อเบิดหาคู่นี่แหละแต่ว่า เอฟ ซี บ่มากันรูดแปดกันในรูดนะเออ
ครับ
เอาเอาไม่เพราะว่าอันเลขมันกัเฮาบ่ฮู้นะ เอฟซี ก็สิเข้าใจอยู่ผู้เพิ่นตามเฮาผู้เพิ่นตามเพิ่นก็ตามผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ถือผู้บ่ถือก็
ครับผม
<laughs> บ่มีทุนก็ซ้อมเบิ่งก่อนตัวเนาะ <laughs> เฮ็ดจังไดมันผู้เฮาก็ซื้อคือกันละใส่คือกัน
แม่นครับผม
เจ็ดเจ็ดเนาะโอ้ย
เลข แม่น ของ
ดอกมันเป็นคู่โตดนะเออเลขเพียนเป็นคู่โต๊ดบาดนี่อืมมันบ่มาคู่สิบหน่วยมันไปร้อยแล้วก็มาหน่วยเนาะ
ตัวหน้าตัว ครับผม ครับผม
เออเอามาเก่าเนี่ยตั้งบ้านนี้กับพ่อไก่แล้วสิเป้าไอ้ไปซื้อข้าวสิลงไปกายภาพเก้าโมงเกินเปก็มารับอีก
ครับ
เอามาให้เล่าก่อนบาทนี่มาเข้ารถเน้นๆงวดนี่มันทีนี้บ่
ครับผม
เบิ่งเอาวิ่งบนแปดโลดถ้าลูดให้ลูดแต่บ่อยากให้ลูดนะสิบอก
วิ่งบนแปดครับผม
เออบัดนี้หน่วยบนยกมาเบิดเลยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
หน่วยบนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ
งวดที่แล้วมันจะเป็นสี่สิบหน่วยเจ็ดแปดศูนย์มันบอกงวดนี้ได้ตัวเก้าเลยยกมาใส่เลยนี่
ครับ
อ่ามันได้ตัวเก้าบัดนี้สูตรที่ได้สองกับเจ็ดมันจะได้แปดกับสามยี่ห้าประตูบ่มีสามเลยส้นแปดตัวเดียวไหมฟันฟันวัดใจไปก็แปดเลยวันต่อสูตรบนเด้
อ๋อ ครับผม ครับ
เออไม่เกี่ยวกับล่างเนาะ
ครับ
เออเอาว่ามันคักละละงวดว่าจะจับมันเป็นคู่โตดไงเจ็ดเจ็ด
เฮ้สี่เจ็ดเจ็ด
เออบ้านนี้จับคู่แปดเจ็ด
ครับ แปดเจ็ด
แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งโลดลายใส่เลย
แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง
เน้นที่แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ครับ
เออเพราะว่าไอ้มันจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เนาะไอ้ตัวสิบหน่วยงวดวันเข้าเจ็ดเป็นบ่งวดที่ก็ได้เจ็ดแปดศูนย์อีกไหมมาส้นหลักหน่วยมาเนี่ยอ่าเลขวิ่งงวดวันจะได้สองกับเจ็ดตัวที่บ่ได้ไปวิ่งมันงวดนี้ได้แปดกับสามปั้นแปดเลยวันทอรูดแปดเลยนะ
ครับผม อืมครับ ครับผม
แต่ว่า เอฟ ซี บ่ต้องรูดดอกเอาไส้นี่โลดแต่มันหนีบ่รอดเขาแท้นี่ไส้ห้าหลักนี่ไหมอืม
ครับ
เอาบ้านนี่เน้นให้สามคู่เนาะแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
ไอ้จับ
สาม
ไอ้สามตัวเจ็ดแปดเจ็ด
สามตัว เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
แล้วก็การหกแปดหนึ่ง
กันหกแปดหนึ่งครับผม
เออซื้อจักหาคูณหาไปก็ได้กันเก้าสามตัวตัวก็ได้หลายเติบหนึ่งยี่หรอกอืม
นี่ระวังให้ดีครับพี่น้องครับ
อันเน้นตัวแปดเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งเนาะอืม
ครับผม
ซื้อเบิร์ดสี่คู่นี่แหละจักหาคูณหาไปจังสินะ
เมียนนี่ครับบ่หลายหางครับผม
เออ แม่นเพราะว่ายกมาเบิดไอ้ที่ถามว่าเอ้าคือบ่มีสิบหน่วยสามตัวมันอยู่ได้นี่งวดมันอาจจะเป็นเจ็ดแปดศูนย์มันบ่
ครับ
มันกันได้เจ็ดแปดศูนย์อีกวันนี้รักหน่วยพี่งวดมันมันจะเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าแหม เออมันสดอยู่ที่เกียรติพี่เลยบ่ได้ยกมาเบิดหลักหน่วยน่ะนะเออพี่เลยเอาสิบหน่วยบอกไว้นะเอาคือบ่ได้สามตัว
อืม
เอฟ ซี สิว่าอีกละเพิ่นแห่งสงสัยผู้เพิ่นสงสัยเพิ่นก็สงสัยแท้เด้
ครับ
อืมอันละอธิบายให้ฟังผู้เพิ่นสงสัยเพิ่นเอ้าเรียกเจ้าขึ้นห้าตัวงวดนี่ว่าอีกเด้บางคนผู้บ่เข้าใจ อืม บ้านนี้ไปสิบล่าง เอฟ ซี ขอมาอยู่นี่ลงให้เอาสิบล่าง
สิบล่างครับผม
สามสี่ห้าแปดหนึ่ง
สามสี่ห้าแปดหนึ่ง
เออขีดเส้นใต้ที่ไอ้สามกับสี่ตัวเด่น
ครับผม
หลักสิบ
สามกับสี่
เออหลักหน่วยสี่หกเจ็ดแปดเก้า
สี่หกเจ็ดแปดเก้า
งวดนี้เด่นที่หกเจ็ดแปด
เด่นหกเจ็ดแปดครับผม
แม่นเวลาเอาไปจับใส่ตัวแปดบ่จับคาดว่าแปดบ่น่าจะเข้าน่าจะเป็นบน
ครับผม
ถ้าถ้าถ้ารูดอ่ะแนะนำมันส้นสามถ้ารูดรูดสามหลักสิบไหม เอาลองเบิ่งเขียนว่าวิ่งสามหลักสิบโลดตัวเดียว
วิ่งล่างสาม
แม่นเออมันส้นนะ
หลักสิบ ครับผม
วันนี้สิบหน่วยคู่ขี้หลุดเด้งวันว่าหันแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาเย่งเอาลงไปเป็นเลขขี้งวดนี่ ตามันกลับมาเดินอีกเนาะมันก็เคยเดินมันหลุดตั้งก็เดินหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเออน่าจะมาให้เห็น
สิบหน่วย เลขคี่ สามห้าเจ็ดเก้า
เออเอาไปตัดใส่แต่เป็นเลขคู่คู่เขาก็ตัดออกสินะเออ
ครับ
มันบ่น่าจะหลุดซ้ำวันนี้จอให้สามเม็ด สาม
ครับผม
<coughs> เดี๋ยวสามหก
สามหก
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปด
เออนี่ล่ะ เอาเอาเอาไปเลยไปใส่โลดอีกสามเก้าสี่เม็ดเนี่ยเอา
สามเก้าครับผม
เอาไปโลดนี่ ซื้อต้องตรงบ่ต้องกลับแม่น
ล่างเน้นๆครับผม
เออแถบที่มานี่มันน่าจะติดตัวหนึ่งหลักร้อยนะ
ครับ
แต่ว่าเลขกัน บนล่างมันบ่หลุดจักเทียมันจะไปได้หกเจ็ดแปดบัดนี้มันบ่ลองซองอยู่หลักร้อยก็สิว่ามันต้องติดนะเออ
ครับผม
แต่เก้าก็เด่นอยู่แต่ว่าตามหลักจริงๆพี่มาสามเจ็ดสามเก้าเด้แต่ว่าสามหกกับประมาทบ่ได้เนาะมันมันเด่นหกเจ็ดแปดไหมเลขนะ
ครับผม
เออแต่ว่าแต่ว่ามาสามจริงๆซื้อใส่นี่พี่สิซื้อสิเด้ซื้อสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าตรงไม่ต้องกลับไหมพี่ซื้อเบิดเลยหาคู่ไหม
อ๋อ
เออพี่ซื้อตรง
เอา ยืนสามครับผม
ซื้อซื้อเบิดเลยพี่ล่างซื้อเบิดเลยจริงๆนะ
ครับผม
มั่นใจว่าสามน่ะจะมากกันสามหลุดเป็นสี่อืม พอเลขมันเลขวิ่งห้ามันได้สามกับแปดมันมาส้นอยู่รางโค้งสร้างยี่ห้าประตูบนไม่มีสามเนี่ยเออ
ครับมันจะเป็นรางเนาะครับผม
แม่มันจะเป็นรางธรรมเก่าปุ๊บเลยเฮ็ดคักแต่ละเบิ่งว่ามันจะตามทัดว่าโอ๊ยแตกกันเนี่ยแม่บนล่างเนี่ยแม่ให้
เอาเนี่ย ครับ
เอฟ ซี มาถึงเนี่ยพวกมาตามเฮานะ
ครับผม
เออเออ
มั่นใจคือเก่าครับพี่น้องเนาะเพราะว่างวดนี้
แม่นมั่นใจมั่นใจเพราะว่าเพียงแต่ว่าก็บอกแล้วว่าถ้าถ้าเจ็ดมาหากับเก้าที่ตัวเลือกมาน่ะจะรุด
สูตรส้นกัน ครับ
เออเลยให้เป็นการไปสี่เจ็ดเจ็ดบาทนี่เลขเฮามันออกสลับกันหลักร้อยเฮามันบ่เขามันก็บ่ถือกันเนาะอืม
ครับผม
มันเป็นเจ็ดหนึ่งเลขออกหนึ่งเจ็ดมันเป็นตัวกลับไงโค้งสร้างเท่านั้น
ครับ
อืม นั่นแหละ วันนี้เลขวิ่งงวดว่าหันจะได้วิ่งบนกันล่างได้สองกับเจ็ดงวดนี้มันจะได้สามกับแปดก็ซึ่งมันส้นเจ็ดแล้วนะพี่เลยบ่เอาไม้วิ่งว่าไปเลือกเอาหากับเก้าตัวส้นที่เก้านะเออ
ครับ ครับ
มันก็เลยผิดพลาดอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเนาะบ่บ่รำคาญกันที่เพิ่นที่เข้าใจนะเออผู้เพิ่นผู้เพิ่นไอ้ตามเฮาเพิ่นก็ถ้าฟังถ้าแบบว่าเออตัวใดมันสิเป็นตมาเป็นนั่นอืม
ครับผม
ผู้ใดงบหน่อยแล้วก็พากเบิ่งต่อไปอันไอ้ตามไทย
ครับเอาตัวเน้นเพิ่นก็ได้เด้อครับผมเบิ่ง
เนาะเอาตัวเน้นก็ได้เนาะทั้งกับแม่นอยู่บ่ถือหลายงวดเหมือนกันคือว่าล่ะก็เข้าใจอยู่ผู้เฮาซื้อกันคือกันเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่แต่
ครับเอาตัวเน้นก็ได้ ครับ ครับ
เอฟ ซี ซื้อเด้เจ้าของก็ซื้อคือกันเนาะ
ครับเลขออกแบบนี้ก็บ่ไหวกันนะพี่ประกาย
อ๋อ แม่นแม่นเพราะว่าเฮาซื้ออยู่แต่ว่าเฮาเบาลงแต่ว่าเฮามักซื้อเนาะเฮาก็อยากหยอดเบิ่งสินะ
ครับ แม่นครับ ครับ
บ่แม่นว่าเฮาซื้อเอาเบิดที่มาประตูว่าโอ้เลขจะออกตกกลับ อันบ่แม่นให้เฮาคัดเอาตัวเด่นเอาสินะวัดใจไปจังเส้นจังซี่
ครับ
หาคู่พี่ก็สิซื้อตัวละเช้าจังซี่แม่ลงทุนนี่
แม่นครับผม
ร้อยนึงเนาะลางนี่แม่ เออแล้วก็สิไปเล่นบนจังซี่นะก็สิบ่เปิดหลายร้อยอือ
ครับเทียบเบิ่งพร้อมกับหลายๆสำนักครับผมครับ
แต่ก็อาจารย์ผู้เพิ่นเข้าดีแน่เนาะเออเทียบกันเบิ่งเฮ็ดเต็มที่หลาย
เบิ่งเอาครับ
เอฟ ซี เอ้ยเอาสูตรที่มันเดินมาให้เฮ็ดภายในเทียมันก็กระโดดหนีเฮามั่งนี่ยังมั่งเลขก็ได้เนาะเออ
ครับผม
เอาก่อนจะไปอันนั้นก็จังจะไปอันตามไทยก็เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่
ใกล้ๆเมื่อ
ที่แปดครับผม
อ๋อที่แปดจักประมาณวันที่สิบบอกที่สิบพลาจังไปจับให้จับเต้นเนิ่นเดี๋ยวลืมอีก
วันที่แปด ครับผม
พอวันที่สิบเปิดเปิดขายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบจะไปลงเลขสามตัวให้เนาะ
ครับ ครับผมเอาของสันพี่ประกายครับ
เออ นั่นล่ะ เออจังไปจับให้เอาเว้าเว้าอันฝากเว้าเรื่องไทย
กะ ครับผม
<laughs> เออ
เอา ก็รบกวนพี่ประกายสำนีเด้อครับผม
จ้าเอาเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับ ครับพี่ประกายขอบพระคุณครับเช่นกันครับผม
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ งวดนี้พี่ประกายมั่นใจได้ครับผมเพราะว่าเลขบนนี่เพิ่น ชนกัน ที่ว่าเน้นที่สุดๆคือคือแปดได้ครับผมเน้นสุดๆคือแปดครับพี่น้องเนาะครับวิ่งบนแปดครับ แล้วก็ลักน้อยเพิ่นก็ยกมาหมดแผงเลยครับผมเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ จับคู่สองตัว บนแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เน้นที่แปดเจ็ดแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งครับผม เลขสามตัว ครับก็มีอยู่สามหางได้ครับผมกันหางหนึ่งครับผมก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดครับผมตัวเน้น เจ็ดแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งตัวเน้นครับผมกันหกแปดหนึ่ง ครับ เลขล่างที่ว่าเป็นเลขยี่ห้าประตูแล้วครับพี่น้องหลักสิบล่างมีสามสี่ห้าแปดหนึ่งครับเน้นสามกับสี่ หลักหน่วยล่างสี่หกเจ็ดแปดเก้าเน้นหกเจ็ดแปดครับ เพิ่นให้วิ่งล่างสามครับผมสามหรือว่าจะลูดก็เป็นสามหลักสิบนี่ได้ครับพี่น้องครับผม สิบหน่วย งวดนี้สิบหน่วยล่างงวดนี้เป็นเลขคี่ครับผมครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าครับ สองตัวล่างเน้นเน้นมี สามสี่สามหกครับผมสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับผมเพิ่นรูดสามเลยครับพี่น้องแต่ว่าที่เพิ่นเน้นก็จะมีสามเจ็ดกับสามเก้าครับผมครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่แปดกันยายนหกสิบหกกับแนวทางลาวพัฒนาของพี่ประกายครับผม ถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับผมสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ สวัสดีครับ